คุณเบื่อหรือไม่กับการเก็บไฟเบอร์แบบเดิมๆ การเก็บที่แสนยุ่งยาก เก็บแต่ละครั้งก็ได้ไฟเบอร์แค่น้อยนิดอีกทั้งยังมีเบอร์รี่อีกมากมาย ซึ่งเราเลือกไม่ได้เลย วันนี้ทีวีไดเรกขอนำเสนอ เคียวเกี่ยวไฟเบอร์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  <laughs> คุณลองดูสิ เป็นยังไงบ้างซาร่า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
หากคุณโทรมาภายใน ห้า นาที สองร้อยเราไม่ขาย เราขาย สองพัน บาท
เพียงแค่คุณโทรมา ยี่สิบ สายแรก คุณก็รับสิทธิพิเศษนี้ไปเลยค่ะ ในราคา สองพัน บาทสำหรับเคียวเกี่ยวไฟเบอร์นั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม ARK Survivor กันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นเกมไดโนเสาร์น่ารักมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้ง <laughs> วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณจิมมี่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมจิมมี่ไม่มีชื่อ channel นะฮะ
โอ้โห
ยูฮูไม่สดชื่นเลยชื่นก่อน
<laughs>
ต้องสดชื่น
ฉันเกลียดท่ามันกระโดดอ่ะ
เหมือนม้าเหมือนม้า
กระโดดบ้างกระโดดบ้าง พี่กรักกรัก พี่กรักกรัก
แล้วดูการแต่งตัวของทั้งคู่ด้วยนะฮะสีแรปเตอร์กับสีชุดนี้ใกล้เคียงมาก
พี่กรักกรัก ใช่ วันนี้นะคะเราก็มีภารกิจนะคะ ว่าเราจะไปจับเสือภูเขากันเนาะ
ใช่ฮะ
คุณจิมพร้อมหรือเปล่าคะ
เสือภูเขา โอ้โหผมพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
<laughs> โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันไปจับเสือภูเขากันเลยดีกว่าค่ะ ปะ
เราจะขี่แรปเตอร์ไปเหรอครับ
ไม่ค่ะ ขี่นก
<laughs>
<laughs> เอามาเปิดคลิปเฉยๆ
อ๋อเนี่ย
เอาแรปเตอร์ไปจอดก่อน อ่า โอเคค่ะ ยาเขียวพร้อมค่ะ ปะ
แต่เราจะไปกันตรงข้างน้ำนะครับ
ใช่
ตอนนี้เราได้นกมาแล้วนะครับ สองตัวจากที่เจไลฟ์ไปนะครับ
<laughs> ใช่ จริงๆได้มาสามตัวนะคะ จากตอนที่ที่เราจับมาสี่ใช่ไหม แต่ว่าได้แค่สามตัว ตัวหนึ่งโดนแรปเตอร์กัดไปแล้วนะคะ ตาย แล้วก็ตัวหนึ่งของพี่ พี่ก็โดนทีเร็กกัด <laughs> ก็เหลือสองตัวนั่นเอง
ไม่เป็นไรฮะ หาใหม่ได้นะครับ ถ้ายังไม่ตาย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จับใหม่ก็ได้
ใช่ฮะ ตอนนี้มีใช้แล้วครับคนละตัว ก็ยังถือว่าโอเค
ใช่ ก็ยังโอเค ตัวนั้นชื่ออะไรคะ ปิกาจู
ปีปีกะจูครับ
ปิกาจู ส่วนของเรานะ ชื่ออะไรนะ
เนกิป่ะ
เออ ชื่อเนกิ
เพราะว่าตัวเก่านี้ชื่อเนโกะนะฮะ
เนกิ เนกิ น่ารัก เนกิ เนกิ น่ารัก สีก็คล้ายๆกับเนโกะนะ
ใช่
วู้วู้ อันนี้ก็เป็นที่เดิมเลยนะคะ ที่ไลฟ์ ถ้าเกิดใครดูไลฟ์ก็จะรู้นะว่าตรงนี้เรามาจับนกกัน
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเราจะ
แล้วก็มีทีเล็กอยู่นะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะล่อเสือภูเขามาจับกันตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราเคยไปลองจับกันบนภูเขาเลยใช่ไหม แล้วแบบ คืออารมณ์เหมือนประมาณว่ามีอะไรกวนเยอะแยะมาก คือแบบนกนึกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมา มาจงมาจิกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่ไหว เฮ้ย ทำไมตรงนู้นนกเยอะจังวะ
นกนึก จงจิก
เออ
งงวะ องเออ
เอ้ยอยากได้สีส้มตัวนั้นน่ะ ที่กำลังจิกกับคาโนอ่ะ อยากได้อีกแล้วป่ะ เดี๋ยวเราจับเสือกันดีกว่า
โอ้ฝั่งนู้นก็มีทีเล็กฮะ ฝั่งนี้ก็มีแมมมอส
คุณจะเอายังไงคะ คุณจะไปล่อเสือมาหรือยังไง
อ่าเดี๋ยวผมดูรอบๆก่อนนะครับผม
ว่ามีเสือไหมเนาะ โอเค เดี๋ยวไปบินดูด้วยดีกว่า
ใช่ว่ามันใกล้หรือเปล่า เราจะเพราะว่าเราตอนนี้เราสามารถโยกย้ายขยับเข้ามาได้อีกหน่อยหนึ่งนะฮะไม่จำเป็นว่าเราต้อง
อืม
fix อยู่ตรงนั้นแค่ที่โล่งๆก่อน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอย่างมากคือที่โล่งก็ไม่ให้มี monster ตัวอื่นมากัด หูทำไมตัวนั้นมีทีเล็กสองตัว นก ลุมกับนกอยู่ ทำไมโหดจังเลยแถวนี้ โห ตรงนี้นี่แบบว่าทีเร็กกัดกับนกอยู่ อย่างเมามัน
ตรงนี้นี่มี raptor เยอะมากฮะแต่ยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอเสือเลยนะครับ
ใช่ นี่ไง พอตอนแรกเราจะจับนกใช่ป่ะ ไม่ค่อยมีนกบินนะ ตอนนี้นกเต็มเลย <chuckles>
โอ้โห raptor เยอะมา
ตอนแรกที่เจอเสือแถวนี้ประมาณสามตัวได้นะ
ก
มันเกิดอยู่แถวนั้นแหละ
โอ้ เกือบสิบตัวเลยฮะนี่
จริงอ่ะ ตรงไหนอ่ะ
ใช่ตรงนี้สามตัวกำลังรุมจิกสามเขานะฮะทำงานกันเป็นทีมมาก
ทีมเวิร์ก
โอ้ไม่ใช่สามดิห้าตัว
ตรงไหนวะ บินขึ้นไปตรงใกล้ๆกับแท่นพิมพ์ป่ะ
หนึ่งสอง เอ่อแท่นด้านบนเนี่ยครับผมอยู่ตีนเขาฝั่งนี้เลยครับ
อยู่ตีนเขาเลยเหรอ
ใช่เยอะมาก
เออแล้วเขาตรงนี้มันมีเสือไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจนะแต่ว่า raptor สีแรมแรมทั้งนั้นเลย นะครับ
โอ้โห อยากจับอีกแล้วใช่ไหมคะ เกมนี้นี่แบบ อยากจับทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า พูดเลย
มันเปื่อนมัน <laughs> มันเหมือนมันเปื่อนคืออะไรครับ
โอ้ยตายแล้วนี่ raptor อ๋อมีสีเขียว
มันเหมือนเป็นวัฏจักรเนี่ยฮะ
แต่ raptor ก็สู้ไอ้สามเขาไม่ได้อยู่ดีอะ
ลองดู raptor ห้าตัวฝั่งนู้นเนี่ยฮะ นี่ครับเจ๊
ฉันบินตามเธออยู่ อ๋อเนี่ยเสือ สีอะไรอะ
สามตัวฮะอุ้ยผมเห็นช้างสีส้มหรือสีทองว่ะ
ไม่เอาเหอะ เราจะจะมาจับเสือเถอะ เฮ้ยทำไมแถวนี้แมงป่องมันเยอะจังเลยอะ
ช้างพงช้างเผือกนะฮะ
เฮ้ยช้างเผือกน่าจับ อันนี้เป็นเสือสี
นะฮะ
อุ้ยสีน้ำตาลดำเหรอ
มีสามตัวฮะเลือกได้ครับ
ไหนวะสามตัวฉันเห็นตัวเดียว อ๋อ สีไม่สวยเลยอ่ะ นี่สีอะไรอ่ะ
เนี่ย
เขียว
เขียว
แล้วตรงไหนอีกตรงนี้ปะ เอ้ย ตรงนี้สีส้มอันนี้สวย
ไหนฮะเจ๊อยู่ไหนครับเนี่ย
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นนกไหม นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ บินมาอีก เออเออ เฮ้ย หันหลังกลับมา เออ นกบินอยู่เนี่ย เนี่ยมีตรงนี้มี เอ่อ คอสีส้มกับตัวสีขาวเหมือนตัวสีของเนกิฉันเลยอะ เอาไง เธออยากได้สีดำเหรอ
ใช่ครับผมอยากได้สีดำครับ
พี่อยากได้ตัวสีสองตัวนี้แหละ <laughs>
ไหนฮะ
นี่นะตัวสีส้มตัวนี้น่าจะสวยนะ แต่จริงๆดูก่อนก็ได้มั้ง อุ้ย เสือกัด
ผมนะ
เสือตะปบ
ไอ้ตัวสีขาวนี่ก็โอเคครับสีขาวนี่ก็โอเคอยู่
แต่อยากได้สีที่มันฉูดฉาดกว่านี้ มันไม่มีแล้วเหรอ
ผมอยากได้ดำนี่ไง
ดำเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวบินบินดูก่อนก็ได้เนาะเออ
เราลองเลาะข้างเขาไปเรื่อยๆ
ชมวิว ชมวิว อืมฝั่งนี้ก็มี
แต่ตอนนี้เราแยกกันหาก่อนแล้วกัน
ก็โอเคนะ พี่ว่าฝั่งนี้มันก็ดูโอเคกว่าฝั่งนู้น ฝั่งนู้นแม่ง
ฝั่งนู้นต้นไม้เยอะ
มันมันเขามันสูงเกิน เออ แล้วต้นไม้มันเยอะ แล้ว monster มันเยอะกว่านี้เยอะอะ อันนั้นแบบโคตรเสือภูเขาอะ <chuckles>
เยอะจริงอะไรจริง
ใช่
เนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเรื่องนี้เดี๋ยวเราบินดูอีกสักพักก็น่าจะเจอเพราะว่าตอนนี้เวลาก็อยู่ที่ห้าโมงเย็น แล้วอากาศเริ่มเย็นแล้วครับนี่เราเป็นว่าเราเอาไอ้สองตัวนั้นแหละเจ๊
<chuckles> อ่ะ โอเค งั้นมาล่อมันไปดีกว่า จะล่อยังไงอะ
ก็เดี๋ยวไปบินโฉบใกล้ๆแล้วกันนะฮะ
โอ้โห ทีเล็ก
ตอนนี้ผมหาไม่เจอเลยครับเราเจอกันตรงไหนนะ
แถวเนี้ยแหละ อีกหน่อยนึง ขึ้นไปอีกหน่อยนึง เปล่าวะ ตรงนี้นี่นา หายไปแล้วมั้ง
นี้ใช่
อ๋อ เดินขึ้นไปอีกหน่อย
นี่ไงกำลังลุมทึงอยู่เนี่ย
เอา จะเอายังไงอะ อ๋อ กำลังกัดเสืออีกตัว ไปเลย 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 เดี๋ยวมันจะมากัดฉันแล้วเนี่ย ไปเลย ไปเลย ไปเลย
กลัวผมจะเหนื่อยกลางทางอะสิ
เสือตามตูดฉันมานะ มันไม่ตามว่ะเธอ
ต้องจิกมันครับ
ตามเหอะ อ้า ตูดฉัน <chuckles>
เจ๊ล่อไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมต้องพักลกพักนกก่อน
อ้า แมงป่อง เดี๋ยว รอให้มันมากัดแมงป่องก่อน เดี๋ยวฉันว่าเดี๋ยวมันตายก่อน เฮ้ย มันไม่สนใจแมงป่อง เฮ้ย ระวังนก เออ
ดูนกผมด้วยนะได้ถุงเท้า
อุ้ยโดนแมงป่องกระจึกอะ โดนแมงป่องจึกไปเมื่อกี้ ฉันว่านะ มันต้องเอาเสือมาล่อแหละวะ
มันกัดแมงป่องแล้วปะ
อุ้ย ตรงนี้ก็มีสองตัว สีอะไรนะตรงนี้ น้ำตาล จับตรงนี้เลยไหม จริงๆตรงนี้มันก็โล่งๆนะ
ล่อไปเลยครับค่อยๆล่อไป
แต่ว่าตรงนี้จะมีแรปเตอร์ ฉันว่ามันจะกัดกันเองอะนะ เห็นไหม ริมน้ำเหรอ
บินเดินตามมาเลยครับทุกๆคนเราจะพากันไปสนุกกันนะฮะ
<chuckles> มันไม่ตามแล้ว กลับมาจิกมันใหม่
ตัวผมเริ่มหนาวแล้วใกล้ตายแล้ว
กรรม
อู้นกผมจะตายแล้วครับ
งั้นงั้นขึ้นเถอะ เดี๋ยวฉันล่อเองก็ได้ อุ้ย ตามมาสิคะ ตามนกน้อยมาเลย ตามเนกิมาเลยครับ ไม่ตามอ่ะ เอาตรงนี้เลยดีกว่าไหม ฉันว่านะ เดี๋ยวฉันวิ่งล่อมันดีกว่าว่ะ น่าจะไวกว่า เดี๋ยวจอดนกไว้ตรงนี้
งั้นเดี๋ยวผมเรียกนกไปปะ
เอ้ย แต่ แต่ไม่ เฮ้ย ไม่เอา ไม่ดิ เอานกไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยววิ่งล่อๆมาตรงนี้ แล้วก็ค่อยขึ้นนกไหม หรือยังไงดีวะ
ขาหักแล้วไม่รู้แล้วผมกลับก่อนนะฮะ
เออ แกกลับไปก่อนเลยได้ปะ
<laughs> โคตรแมนเลยกู
อ๋อ โอเค มันวิ่งล่อไอ้ ไอ้หมูไปเว้ย หมูก็วิ่งไปทางเหมือนฝั่งบ้านเรานิดนึง แต่ว่ายังไม่ถึงที โอ้ย มันวิ่งข้ามน้ำอ่ะ
ชาโน
เสือมันก็จะวิ่งตามไปฝั่งนู้นน่ะเธอ
โอ้ฝั่งนี้นี่แบบตัวอะไรมากมายไก่กอง
ไอ้ย มัน มันว่ายกลับมาละ
จะต้องล่อมันมาให้ได้นะครับ
ใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้วแหละ เดี๋ยวรอมันก่อน ฮัลโหลเสือ ฮัลโหลเสือเห็น เห็นตูดนกไหม นั่นแหละ นั่นแหละ ตามนกมา เออ เออ นั่นแหละ ตามมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนแง่มันทีเดียวตายเลยมั้ง
อะไรนะ
ก็ตอนนี้ตอนนี้ตัวผมเอ่อไอตัวนกนี่เลือดเหลือน้อยมากครับเหลือร้อยยี่สิบแปดนะฮะ
พักพักพักค่ะ พัก แสดงว่าตอนนั้นเลือดน้อยหรอ ว่ามันกัดตัวอื่นไปแล้วว่ะ เสือมันแยกย้ายกันไปหมดแล้วเนี่ย
ผมว่าตาย
อ้าว
ใครเขากัดผมกันนะ
ตายเองไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราต้องมาเคลียร์กันแล้ว อ๋อมันหนาวตายมั้งครับถ้าอย่างนั้น
อืม มัน มันตายเองอะ เห็นมันตาย อู้
อ๋อเจอไอตัวเล็กพ่นพิษใส่ด้วยครับ
อ๋อ
เป็นไงครับได้ผลไหมฮะการล่อมาล่อซื้อ
มันมันแป๊บเดียวอะ มันไม่ยาวนานอะ มันต้องแบบ รอให้มันกัดตูดมาเรื่อยๆ มันถึงจะมา โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว
ผมเอาเล็กไปล่อให้ป่ะ
มาแล้ว แต่มันเจ็บตัวไง มันเจ็บตัวตัวเอง จับแถวนี้ก็ได้มั้งพี่ว่า มันก็ไม่ไกลจากที่เราอยู่มากอะ เนี่ยตรงนี้มีสองตัวเนี่ย
ไม่ ถ้ามาตรงนี้มันก็จะโอเคกว่านะ
เฮ้ยมีทีเล็ก ทีเล็กเราใช่ปะ
ที่เล็กผมกำลังเดินอยู่เนี่ย
ใช่ไหมอะ
ใช่ครับล่อมันมาอีกนิดนึงครับจะถึงแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนกจะตายแล้วไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวผมเอาทีเล็กไปล่อก็ได้เจ๊บินสูงเลย
ทั้งนกจะตายทั้งคนจะตาย เอานกไปจอดแป๊บ อยู่ตรงหลังหินตรงนั้นอะ
เดี๋ยวผม เจอเล็กอีกตัวนึงฮะ
เอ้ยแล้วเอาเอา เอาไอวี่ไปด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอเค โอเค
โอ้ได้เนื้อน่องด้วยนะ มาเจอกันหน่อยแล้วพี่เสือเจ๊คอยยิงนะเดี๋ยวผมเอา
<sighs>
เตรียมตัวเลยครับ
เฮ้ย มาแล้วเหรอ
มาแล้วครับมันเดินไปเองเลยผมยังไม่ได้เจ๊เจ๊ไอตัวนกที่อยู่ด้านล่าง
อ้าว เอ้ย เดี๋ยวฉันตาย
โอ้ย
เอ้ย อืม
อย่าขวางได้ไหมวี่
โอ้ย อ้าว ตายเฉย
ไอวี่มันขวางผมอะอือหือ
นกฉันก็ตาย
รอมันมานั้น
<laughs> ฉันก็จะตาย
ไอวี่เกลียดแกว่ะแม่งเอ้ย
แกกดยูให้มัน
จะเดิน
เออ <laughs> เยี่ยมค่ะ ตายเพราะเซเบอร์ทูธอีกแล้ว โอ้ย ตายอีกแล้วอ่ะ นกฉันตายไง
ไม่เป็นไรนะมัน
ฉันเครียดตรงนกฉันตายนั่นแหละ ไหนอะหา ช่วยหาศพหน่อย อ๋อ ตายอยู่ข้างเลย โอเคค่ะ โห เป็นการจับเสือที่เสียสละโดยการเสียสละนกนั่นเอง
ตลอดนะฮะ
<laughs> ตายอีกแล้ว เพิ่งจับมา ฉันก็ฆ่าชีวิตตัวเอง ฆ่าชีวิตนกของฉันอีกแล้ว
คือแบบอารมณ์มันเหมือนกับว่าเราเอานกมาแลกกับเสือครับ
เวียนว่ายตายเกิด <laughs> เธอเอาอานไปยัง อ๋อ เดี๋ยวฉันเก็บอานไว้ก็ได้ ฉันว่าแล้ว ฉันตังหงิดตังหงิดว่ามันจะต้องตาย ตรงนี้น่าจะให้มันตาม
มันวิ่งเองฮะ
<laughs> ลาก่อนนะนกสีสวยของฉัน เนกิ แม่รักลูก จับใหม่ก็ได้ เดี๋ยวไปล่อมาจับใหม่ จับพร้อมเสือเลยละกันค่ะ เพราะว่ายังไงมันต้องใช้อะ เพราะขวัญก็ทำตายไปตัวหนึ่งแล้วด้วย
ก็ตอนนี้
อ้าวมันก็สลบสองตัวเลยนี่นา
สลบเหรอครับ
สลบเนี่ยค่ะ สลบอยู่ตรงนี้ เลเวลหก
จัดไปครับ
กับข้างบนนั้นอีกตัวหนึ่ง เลเวล
อยากได้สีดำ
เอ่อ
ข้างบนเลเวลหนึ่งฮะ
เออ นั่นแหละ สองตัว
สบายใจล่ะเลเวลหนึ่ง
ก็ตามนั้นนะคะ ก็ต้องจับเสือ แล้วเดี๋ยวไปหานกมาจับอีกตัวหนึ่ง
อืม
<laughs> เสี่ยงชีวิตตลอด
แย่หน่อย ใช่ครับ
ใช่
ครับมันต้องชีวิตมันต้องมีความเสี่ยงนะการลงทุนมีความเสี่ยง
เสี่ยงแบบนี้ไม่เอานะ น่ากลัว
อ่าโอเคนะเดี๋ยวผมสร้างบ้านก่อนนะครับ
เอาเลยค่ะ สร้างกระต๊อบเหรอ
ใช่
โอเค จัดไป เอ้ย เดี๋ยวพี่ว่าพี่ทำแคมป์ไฟไว้แถวแถวสัตว์ก่อนดีกว่า
ก็เนี่ยผมจะสร้างกระต๊อบตรงแถวๆสัตว์นี่แหละ
เออ นั่นแหละ สร้างไป
เนี่ยก็วาง
<sighs> จับยากหรือว่าเราโง่วะ
ไม่สิอย่าพูดอย่างนั้น
<chuckles>
ก็เราเลือกที่ด้วยแหละครับ
ก็จริงแหละ เพราะที่ตรงนี้นี่คือไม่ค่อยจะมีอะไรมารบกวนเท่าไหร่ ซึ่งมันก็โอเค แต่ก็ต้องระวัง raptor นิดนึงนะคะ เพราะตรงนี้ raptor มันชุกชุมนิดนึง มันจะชอบมาทรีเพอร์
โอเคตอนนี้ผมได้บ้านแล้วเนี่ย
ฮะ
กระต๊อบน้อยที่ไม่มีอะไรเลย
โหเลือดเหลือน้อยมากอะเธอ โดนกัดทีนึงก็ตายแล้วเนี่ย
เสี่ยงมากครับ
อืม จริงๆ
งั้นเดี๋ยวผมเอาทีเล็กมาเดินใกล้ๆเลยนะมันจะได้กัดทีเล็กก่อน
โอ้ย อย่าเลยนะ เดี๋ยวทีเล็กก็เหยียบ
ตอนนี้มันอยู่ไหนอะ <laughs> เจ๊ไปยืนตรงเสือหน่อยดิ
น้อยเหมือนกัน เลือดน้อยเหมือนกัน เพราะว่ามันเจอศึกมาเยอะ ก็อยู่ข้างๆบ้านที่เธอสร้างเนี่ย ตรงก้อนหินเนี่ย เนี่ย
อืม
สีอะไรวะ สีน้ำตาล
โอเค ผมใส่เสื้อผ้าก่อนนะผมเริ่มหนาวจู่แล้ว
ได้ค่ะ ใส่เลย ตาเขียวด้วยหล่อนะ
<laughs> งอ
ตัวไหนมันฆ่านกฉันวะ
นะครับทวงแค้นแล้ว
สักตัวหนึ่ง ใช่ ฉันจะไปทวงแค้น ฉั <laughs> นจะฆ่ามัน อันนี้รู้สึกจะเป็นตัวสีเขียว นกเธอไม่ตายนี่ <laughs>
ก็ใช้ด้วยกันก็ได้ฮะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวจับ มันมีอานเหลือ ไม่เป็นไรหรอก
ผมมีเนื้อน่องอยู่นะ ยัดเลยเปล่า
I don't see เดี๋ยวดูความหิวมันเยอะไหมอะ ยัดเลยก็ได้นะจริงๆอะ
เดี๋ยวมันจะเน่าก่อนเนี่ย
อ่า ถ้ามันจะเน่าก็ยัดเลยอะ เอ้ย แล้วใส่เนื้ออื่นตามด้วยดิ เราเอาเนื้อน่องมาใส่อย่างเดียว เกือบแล้วไหมล่ะ ก็ถือว่าไวเพราะว่าเลเวลน้อยนะคะ
ตัวบนผมใส่เลยนะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อมานะคะ ว่าเราจะได้เสือสองตัวนี้หรือเปล่านะคะ <laughs> โอเคค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็สามารถจับเสือภูเขาทั้งสองตัวได้แล้วนะ เย้ <laughs> เย่เลยดิ ดีใจเลยดิ เย่ดิเย่ดิ
เย่
เย่ดิ
<laughs>
เย่ก็หัวเราะ <laughs>
เย่ เย
แล้วก็ไหน
่
เดี๋ยวสิเคลียร์แป๊บวู้
<laughs> พยักหน้านะ โอเคเนี่ยก็
รู้สึกดีใจ อือหือ
เรารู้สึกแบบสุดยอดมากนะครับ
<laughs> นั่นสินะคะ
ก็ได้มา
กว่าจะได้ก็ด้วยความยากลำบากนะคะ
นะฮะ
ก็ใช้เว แต่แต่ว่าอันนี้ยังใช้เวลาไม่นาน
ใช่
เพราะว่าเลเวลน้อยนะคะ แต่ถ้าเราจับเวลเยอะกว่านี้ก็คงน่าจะใช้เวลานานมาก อันนี้ก็เป็นตัวของขวัญนะคะ ชื่อว่าพี่เสือนั่นเอง ไม่รู้เขียนถูกหรือเปล่า อือหือ
ของผมชื่อดำ .com เนี่ย
ดำ ดอทคอม
ดำ .com นะครับผมและอันนี้เป็นลุงไซเบอร์ตูดนะครับเพราะว่าแก่สุดดูใส่แว่นด้วย
งัว อ๋อ <laughs> อันนี้คุณลุงไซเบอร์ทูช
<laughs> นะฮะ
คุณลุงคะขอขี้หน่อยค่ะ
อ่า
แฮม
เอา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 
<laughs>
เนี่ยเอ๊ะเอ๊ะแล้วด้านหน้าอะไรครับด้านหน้าอะไรครับ
คุณลุงเขาก็ถอด ด้านหน้า ด้านหน้านี่คือนกที่เรากำลังจับอยู่ใหม่นะคะ เราได้เสียน้องเนกิไปนะคะ สำหรับนกที่เสี่ยงชีวิตเพื่อจับเสือนั่นเอง
นะน่าเสียใจ
ไม่น่าเลย ตอนนี้เราก็จับไว้ทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดได้กี่ตัวนะคะ นี่ สี่ตัวกระจาดกระจายกันอยู่คนละที่เลยนะ
ใช่ครับ
ต้องดูแลดีๆนะคะ
ก็อย่างน้อยสองตัวนี้ก็น่าจะได้แล้วครับ
อืม ใช่ๆ สองตัวนี้ต้องได้แน่นอน ถ้าไม่ได้นี่ร้องไห้อะ <chuckles>
ร้องไห้หนักมาก
ใช่ โอเคค่ะ
แน่นอน
สำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ
โอ้โหครับ
<laughs> แล้วก็อย่าลืมมาติดตามกันต่อใน
ครับ
part ต่อไปนะคะ ว่าอยากให้เราจับอะไรกันต่อนะคะ <laughs> อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ
<laughs>
โอเคค่ะไปก่อนนะ
อ๋อ
บ๊ายบาย
บายบายครับ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บาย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 